สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ คู่กันแล้ว รุ่งมาก ถึงขั้นโกอินเตอร์ เปิดค่าตัวงานคู่ โป๊ป เบลล่า เปิดค่าตัวงานคู่โกอินเตอร์ โป๊ป เบลล่า กลายเป็นคู่ขวัญในจอที่แฟนคลับลุ้นให้เป็นคู่จริงสำหรับโป๊ปและเบลล่า เล่นละครด้วยกันกี่เรื่อง ดูเข้ากันได้ดีไปหมด ทั้งการวางตัวหรือเวลาที่ทั้งสองคนหยอกล้อกัน ประกอบกับเป็นช่วงที่ฝ่ายหญิงกลับมาโสดอีกครั้ง ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาพากันไปเที่ยวต่างจังหวัด โป๊ปออกมาปฏิเสธ ให้สัมภาษณ์ล่าสุดในวันเปิดตัวหนังว่าความจริงสนิทกันมาตลอด และสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนนี้ยังให้สถานะพี่น้องอยู่ ขณะที่เบลล่าบอกว่าตอนนี้หนุ่มโป๊ปเป็นพี่ชาย เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองโด่งดังจากละคร เลยทำให้งานเข้าเป็นอย่างมาก ช่วงก่อนนั้นควงกันไปไต้หวัน เปิดตัวโชว์งานอีเวนต์ ซึ่งค่าตัวแว่วๆมาถึง แปด หลัก ทางหนุ่มโป๊ปเองบอกว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น เฉียดเฉียดนิดหน่อย ทำให้กลายเป็นปีทองของทั้งคู่เลยทีเดียว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ต้องตามดูกันต่อ หากใช่ก็คงได้คู่กันแน่นอน เรื่องหัวใจปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ